เรายังมีอย่างว่าที่ที่พูดในฟังว่า ก่อนเราไม่มีพระรัตนตรัยเป็นที่มั่นหมายในจิตใจของเรา เราตอนนี้เรายังมีพระรัตนตรัยเราเชื่ออย่างนั้น ไอ้เชื่อแบบ ไม่ได้งมงาย ไม่ใช่พระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเพ้อฝัน มันไม่ใช่อย่างนั้น แต่พระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้ ความดีของพระพุทธเจ้าจับต้องได้ก็ต่อเมื่อ เราเป็นคนที่มีเมตตามาก เราเห็นความดีพระพุทธเจ้าได้ ความดีของพระธรรมเราก็จับต้องได้เพราะว่าเมื่อเราคิดตามในในช่วงใน ในเรียกวาระที่จิตของเราสงบมาก เราก็จับต้องได้ว่า เราได้ดื่มด่ำสิ่งที่เป็นคำสอน แล้วเกิดความอิ่มใจมีความสุขขึ้นภายในใจเราก็จับต้องได้ ความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเราก็จับต้องได้ก็เมื่อเราได้เห็นอะไร ได้เห็นสิ่งที่เราได้กระทำความดีลงไปในเขตพระศาสนา ว่าพระอริยะทุกองค์ ก็เป็นบุคคลที่ตั้งใจที่จะหนีทุกข์เหมือนกับเรา แต่ท่านมีกำลังใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แน่วแน่กว่าเรา เป็นผู้ที่ทำให้เรามีกำลังใจ และท่านเป็นพระที่มีใจเมตตา ทุกองค์ ถูกไหมล่ะ เมื่อเรามีใจฝึก จิตของเราให้มีเมตตากรุณามากเท่าไหร่เราก็จะซาบซึ้งในความดีของพระอริยสงฆ์ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจับต้องได้ ใครก็ว่าเป็นของไม่มี ไม่เห็นจะจริงเลยก็แล้วแต่เขา เพราะว่าจิตของคนมันหยาบเกินไป มันเอาสิ่งนี้มาเป็นสมบัติไม่ได้ ก็เหมือนอย่างที่พระท่านสอนว่าแม้เธอจะจับต้องบุคคลที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเธอได้แต่เธอเข้าเข้าถึงความดีของคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้ สิ่งนั้นเธอจับไม่ได้ เพราะว่าเธอเป็นคนที่ไม่มีเมตตาเหมือนพ่อเหมือนแม่เธอ ถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเธอมีกำลังใจมีเมตตาเหมือนพ่อเหมือนแม่เธอเมื่อไหร่เธอจะจับแตะต้องพ่อแม่เธอได้ ยามใดที่เราจะมีความดีอย่างพระอริยะก็หมายความว่าเราต้องมีความเมตตาเหมือนอย่างพระอริยะ เราถึงจะเข้าใจพระอริยะเจ้า หรือพระอริยะทั้งหลายถูกไหมล่ะ คนที่ก็มีกำลังใจเมตตา อย่างพระโพธิสัตว์ก็จึงจะเข้าใจความเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาวกไม่ไม่สามารถทำความเข้าใจ ในในความดีพระพุทธเจ้าได้เท่ากับพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์จึงจะเป็นผู้ที่ประกาศความดีพระพุทธเจ้าได้อย่างเต็มปากเต็มคำ ถูกไหมล่ะเพราะท่านทำทางนั้นมา ท่านรู้รู้ซึ้งถึงกำลังใจ แล้วก็ความเพียรที่พระองค์ทรงตั้งใจทำด้วยอุตสาหะวิริยะ ติเปรียบด้วยความปรารถนาที่จะลื้อยกทุกคนพ้นจากความทุกข์ นั่นเรื่องทั้งหมดมันจึงสามารถทำไมจับต้องได้นะ แต่ต้องได้ว่ามีจริง สอนให้เราตั้งใจละความชั่วตั้งใจทำความดี ทำจิตใจให้เปลี่ยนด้วยความเมตตากรุณาให้มาก เราถึงจะเห็นสิ่งที่พระองค์ทรง มีความตั้งใจกับเรา เห็นพระธรรมที่พระองค์ทรงสอนว่ามีค่า ยิ่งกว่าสิ่งใดๆเวลาเราทุกข์อะไรเราจึงมั่นใจว่า เราอยู่กับพระรัตนตรัยเราไม่กลัว ท่านสอนให้เรา ละต่างหากมันจะช่วยเราได้จริง เราละความชั่วไปแล้วเราละความอยากแล้วเราละสิ่งนี้ไปออกจากใจของเราไปแล้ว มันไม่มีความสำคัญอะไรที่มันจะสูญเสียก็สูญเสียหมดก็หมดไปตายก็ตายเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นผลของวิบากกรรมที่เราทำมา เราไม่ได้สงสัย แต่คนที่เขาคอยตำหนิติเตียนเอากับพระ พระไม่ช่วย หลวงปู่หลวงพ่อไม่ช่วย อย่างนี้เป็นต้นนะแม้กระทั่งโยนมากับเทวดาไม่ช่วย ของศักดิ์สิทธิ์ที่เขาห้ามให้มาไม่ช่วย ไอ้นั่นไหนว่ารวยจริงนะไม่เห็นช่วยอะไรอย่างนี้เป็นต้น คนไม่ถึง ก็เป็นแบบนี้ แต่คนที่ถึงพระรัตนตรัยเขาก็ไม่คิดแบบนี้เขาก็คิดเสมอว่า สิ่งที่เขาช่วยเขาอยู่ได้คือพระรัตนตรัยเขาสงบใจ เขาไม่ฝืนสิ่งที่เกิดขึ้นเขายอมรับ แล้วเขาก็รู้ว่ามันเรื่องธรรมดา ธรรมดาเหลือเกินสิ่งนี้ไม่ใช่เป็นของแปลก ไอ้การที่เราไปเศร้าโศกเสียใจเนี่ยมันแปลก การสูญเสียทุกอย่างไม่ว่าอะไรถ้าเรามัวแต่ไปเสียดายมัวแต่อะไรอาวรณ์มัวแต่โศกเศร้า ลำพึงลำพันมันไอ้เนี่ยแปลกของคน ทั่วๆไปที่เขา มีจิตใจยังเรียกมืดมนไปมองอะไรความจริงไม่เห็น แต่คนที่เชื่อพระรัตนตรัยแล้วเขาก็เฉยๆก็ยิ้มได้ รวมความแล้วความดีของเราเนี่ยไม่มีอะไรที่ จะให้ผลต่อใจของเราได้ดีเท่ากับการที่เราได้เห็นพระรัตนตรัย เห็นนี่เห็นพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เห็นอยู่ตลอดเวลา เห็นไม่ค่อยไม่อยากให้ถอยใจไปเห็นอย่างอื่นเห็นแต่อย่างนี้เพราะถ้าเราไม่เห็นอย่างนี้เราก็จะไปเห็นอย่างอื่น ไอ้ที่เห็นอย่างอื่นก็เห็นอย่างที่เราเคยเห็นน่ะเห็นโง่ๆนั่นแหละ อ่าแล้วมันก็พาเราฟุ้งอย่างนั้นฟุ้งอย่างนี้ไอ้โน่นไอ้นี่ก็ว่าไป จิตใจห่อเหี่ยวก็เศร้าหมองกันไปถูกไหมล่ะไอ้นี่ไปเห็นอย่างที่เคยเห็น แต่เราพอเราเห็นคุณของพระรัตนตรัยไอ้สิ่งที่เราไม่เคยเห็นเราก็จะเห็นว่ามันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรต้องน่าสนใจ คำว่าช่างมันเนี่ยมันจึงเป็นคำที่ไพเราะสำหรับคนที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แต่คนที่กล่าวว่าช่างมันแต่ว่าใจไม่มีพระรัตนตรัยเป็นคำที่ไม่เพราะเลย เพราะอะไรทราบไหม เพราะเขาไม่ชอบใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างนี้ เขาก็เรียกว่าช่างมัน ความหนักแน่นมั่นคงในพระรัตนตรัยเป็นของสำคัญ เราไม่ได้ ไปคำนึงถึงว่าเรามาทำบุญทำทานจะสำคัญ ยังสำคัญน้อยกว่านะ ช่วยได้ก็จริงช่วยให้ใจของเรามันห่างจากความโลภ อันนี้มันช่วยได้ ช่วยยามขัดสน เราก็ยังมีลาภสักการะให้ผลเอามาช่วยเราได้ แต่มันช่วยเราทั้งหมดไม่ได้ เพราะคนที่ให้ทานมีเยอะแยะไป แต่เขาไม่ถึงคุณของพระรัตนตรัย ถูกไหมล่ะ เขารักษาศีลก็มีเยอะแยะไป แต่เขาไม่ถึงคุณพระรัตนตรัยก็เยอะแยะไป เขาเจริญสมาธิก็มากมายไป แต่เขาไม่เข้าถึงพระรัตนตรัยก็มีมากไป แต่คนที่มีพระรัตนตรัยเนี่ยอยู่ตรงไหนก็มีก็สามารถอยู่ได้ ถ้าเธอมั่นคงมากเธอก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยเรื่องหวั่นไหวไม่กลัว พยานอันตรายอะไรก็ไม่กลัว แต่เจออะไรก็ไม่กลัวเท่านั้น ในคนที่เข้าถึงพระรัตนตรัยก็จึงไม่กลัวอะไร ไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลย ไม่จะมีอาวุธไม่จะมีสิ่งอะไรจะมาช่วย เพราะว่ายามเราเจ็บป่วยแค่ไม่สบายจะใช้อะไร นี่อย่างเดียวก็คือว่านึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงถ้อยคำที่พระองค์ทรงตรัสสอนเรา เราถึงจะ อยู่เผชิญกับคนเลวได้ คนเขาด่าเราได้ ว่าเออแกน่าสงสารแกไม่เหนื่อยแกด่าไปถึงไหนแล้วสมัยพระพุทธเจ้าสอน ทรงทรง ยังพระชนชีพอยู่ก็มีคนด่าพระองค์ต้องเยอะแยะพระองค์ไม่เห็นจะตอบโต้อะไรเลย ถูกไหมล่ะ เราจะตอบโต้ทำไมเราก็ไม่ต้องตอบโต้อะไรก็ปล่อยให้แกด่าแกคนเดียวแกมีแรงด่าก็ด่าไป อันนี้คือเราพึ่งพระพุทธเจ้า ไม่ยากหรอกนะปฏิบัติ คนส่วนใหญ่ปฏิบัติคือเขาไม่ได้ยึดถือพระรัตนตรัยจริงจัง เหตุผลก็เพราะว่าเขาเข้าไม่ถึง คนที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยจึงเป็นคนที่เต็มไปด้วยความเมตตา เธอสังเกตเอาเถอะ คนมีความเมตตากรุณามากเนี่ยคนคนนั้นจะเป็นคนที่เข้าถึงพระรัตนตรัยง่าย หรือจะกล่าวว่าเป็นคนที่มีความกตัญญู มากก็ได้ คนมีเมตตาน้อยกรุณาน้อยก็จะมีความกตัญญูน้อย แต่ถ้าคนมีเมตตามากกรุณามากก็จะเป็นคนที่มีความกตัญญูมากตาม นี่เป็นเครื่องสังเกตนะ สังเกตได้ คนของเราเนี่ยไม่ต้องอะไร สังเกตเธอดูเอาเธอคนไหนเป็นคนที่มีน้ำใจเมตตา มีถ้อยคำวาจาดีมีช่วยเหลือทุกอย่างการงานดี ไม่เคยคิดเล็กคิดน้อยไม่เคยมาเบียดเบียน อะไรกับใครเลยมีแต่ให้มีแต่ช่วยอย่างนี้ แต่สังเกตเลยคนเหล่านี้ คือคนที่ มีจิตใจที่กตัญญูกตเวที ดี อย่าปรารภพ่อแม่ครูบาอาจารย์เสมอ นั่นอย่างนึง และคนประเภทนี้มีโอกาสที่จะบรรลุมรรคผลได้ง่าย เขามีได้ไม่ใช่เรามีไม่ได้ ไม่ใช่เราจะมีสิ่งนี้กับเขาไม่ได้นะ ที่เราจะมีมา ฝึกจิตใจของเรามันน้อยแต่มันก็สามารถฝึกได้มันไม่ใช่ทำไม่ได้ คนบางคนก็จะ โดยนิสัยก็จะไม่ค่อยอยากยุ่งกับเรื่องของใคร จะให้ก็จะเพราะคนบางคนที่เห็นว่า มีจิตใจเมตตาด้วยจึงให้ แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็เรื่องของเขาเรื่องของแก จะอยู่ไงก็เรื่องของแกเรื่องของเขาไม่ใช่ธุระ ถูกไหมล่ะคือทำจนเป็นนิสัย มันเป็นนิสัยไปแล้วเวลาเราปฏิบัติเราก็รู้สึกว่า เราไม่ได้แก้สิ่งนี้เพราะมันไม่สำคัญ เราจะไปไหนเราจะไปนิพพานนี่ ไม่เห็นจำเป็นนี่นะแล้วก็ปฏิบัติของเราจะไปนิพพานของเรา เราก็ขยันทำสมาธิเราขยันขยันพิจารณาของเราไปเราตั้งใจจะไปนิพพานทำทานเราก็จะไปนิพพานของเรา เราก็จะไปนิพพานยุ่งกับใครล่ะ ไม่สนใจคนอื่นหรอกแกจะเป็นไงก็เรื่องแก เธอลองคิดเอาว่าคนที่เขาคิดแบบนี้มีเยอะมาก มีเยอะ <coughs> มีเยอะแต่สิ่งที่เขาไม่พึงได้ก็คือว่าไม่เข้าถึงพระพุทธเจ้า ไม่สามารถเอาความดีพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องปกป้องตัวเองได้ เวลาเขามีเรื่องเดือดร้อนขึ้นมา มันไม่สามารถจะเอาสิ่งที่เขาเพียรพยายามทำที่ก่อนหน้านี้ ช่วยใจเขาได้ ว่าเขามีสมาธิดีเพราะเขามุ่งแต่เอาสมาธิไม่สนใจคนอื่น เขาทำทานไว้ดีเพราะเขาขยันทำทานเพื่อไปนิพพาน ถูกไหมล่ะ เขาก็รักษาศีลเขาคนเดียวไม่ได้สนใจใคร ใครจะยังไงก็ช่างฉันเอาฉันคนเดียวฉันรอดก็พอแล้วนี่ ฉันมาคนเดียวฉันไปคนเดียว ว่าอย่างนี้ แต่เวลาเธอมีความทุกข์จะรู้เลยว่าเวลาที่เขาทุกข์ขึ้นมาเขาทำใจยากมาก มันต่างกับคนที่มีเมตตามาก คนประเภทนี้จะทำใจละสิ่งที่เป็นทุกข์ได้ง่ายกว่า คนที่กล่าวมา อันนี้พิสูจน์กันได้นะ มันเป็นเรื่องจริง นั้นถ้าเธออยากปฏิบัติใจเธอและเอาชนะความทุกข์ในใจของเธอได้ง่าย เธอก็ต้องฝึกจิตของเธอมีความเมตตาต่อคนอื่นเขาบ้าง คนบ้างสัตว์บ้าง ต้องมองว่าพระพุทธเจ้าสอนเรา ไม่ใช่เราสอนตัวเรา แต่พระพุทธเจ้าสอนให้เราทำความดีอย่างนี้เพราะความดีอย่างนี้จะทำให้เราพ้นทุกข์ ไม่ใช่เราจะถือเอาว่า เราเราจะทำการ อะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้ไปไปเบียดเบียนใครเขาเราไม่ได้ไปยื้อแย่งใครเขาเราไม่ได้ไปประทุษร้ายใครเขา เราไม่ได้ไปอะไรกับเขานี่ เราจะบาปอะไรล่ะเราก็ไม่บาป ถูกไหมล่ะเราก็ทำของเราของเราแค่นี้แหละเราพอใจเท่านี้เราก็ทำเท่านี้ เราก็ไหว้พระของเราปฏิบัติของเราไปทำความดีเราไป แต่นี้เธอไม่ได้อ้างพระพุทธเจ้าเธออ้างความตั้งความคิดความเห็นของเธออ้างความต้องการโดยนิสัยของเธอ ทำความดีของเธอไป แต่คนไม่มีไม่มีเมตตาเนี่ยเขาต้องอ้างพระพุทธเจ้า เวลาทำความดีอะไรเขาต้องอ้างนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าสิ่งนี้พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีจิตเมตตา จะไม่ละเลยปล่อยสิ่งนี้ไปไปจากความคิดของเขาหรอกนะเขาต้องถึงพระพุทธเจ้าพระเจ้าสอนให้เรามีเมตตาเห็นคนตกทุกข์ได้ยากเห็นคนลำบากเห็นคนเดือดร้อน เห็นคนไม่สบาย เห็นคนต้องการความช่วยเหลือ เราก็ ต้องมีใจคิดที่จะช่วยเขาเพราะพระพุทธเจ้าสอนให้เรามีจิตเมตตากับคนเหล่านี้ ทุกคนที่เกิดมาล้วนแล้วแต่มีความทุกข์เหมือนกัน เราจะมีจิตเมตตาเขา ส่วนเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ มาแล้วแต่ว่ามันทำได้หรือเปล่าถ้ามันทำได้เราก็ทำถ้ามันทำไม่ได้เราก็ต้องวางไว้ก่อน แต่เราอ้างใครเราอ้างพระพุทธเจ้าว่าพระเจ้าสอนให้เราเป็นคนที่อย่า อย่ามองข้าม อย่าปล่อยเรื่องนี้เป็นเรื่องของเขา เราต้องคิดว่า เราพอช่วยได้ไหม ถ้าเราพอช่วยได้เราจะช่วย ถ้าช่วยไม่ได้เราก็ต้องยอมความจริงและแต่กรรม อันนี้เราก็ต้องวางไป เหมือนคนเนี้ยเขาทำไม่ถูกเราจะพูดได้ไหม ใจอยากจะเตือนเขานะ แต่ดูท่าทางเขาคงไม่ฟังเรา เดี๋ยวเราพูดแล้วเขาก็จะ ประทุษร้ายเราด้วยถ้อยคำไม่ดีเขาจะบาปไม่พูดดีกว่า มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องลงมือทำ แต่มันต้องลงมือคิด คิดว่าเราทำได้ไหม มันต้องลงมือคิดที่จะคิดเรื่องนี้ ถ้าเราเริ่มตั้งใจที่จะคิดแสดงว่าเรายังนึกถึงความดีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไหมล่ะ นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ นึกถึงคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าเตือนให้เราทำอะไร เพราะเราไม่ต้องการที่จะกลับมาทุกข์อีกเราก็ต้องทำใจเราอย่างนี้ แต่ในขณะที่เราคิดแล้วเราก็ต้องพิจารณาต่อไปว่าเราทำได้ไหม เราจะทำสิ่งนี้ที่เราคิดได้สำเร็จหรือเปล่า โอกาสตอนนี้มันทำได้ไหมมันช่วยได้ไหมตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ก็ไม่ได้คือไม่ได้ ไม่ได้เราก็นิ่งเฉยไว้ ตอนนี้พูดได้ไหมตอนนี้พูดไม่ได้พูดไม่ได้เราก็นิ่งเฉยไว้ ตอนนี้เราช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้เราก็ต้องนิ่งไว้ แต่เราก็คิดจะช่วยคิดจะทำแต่เราพิจารณาแล้วว่า มันทำไม่ได้เราก็ต้องวางใจ คิดตามที่พระพุทธเจ้าสอนว่าถ้ามันไม่ได้ก็ต้องวาง เห็นไหมล่ะต่างกันนะอ่าพระพุทธเจ้าสอนว่าเธอถ้าตั้งใจทำแล้ว คิดพิจารณาแล้วถ้ามันทำไม่ได้ก็วางใจเสียนะ มีโอกาสถ้ามันมีโอกาสทำได้เราค่อยทำใหม่ นี่พระพุทธเจ้าสอนเราอย่างนี้ เธอจะเห็นว่าถ้าเราทำตาม สิ่งที่เราพึ่งพระรัตนตรัย ใจเราไม่มีเรื่อง เศร้าหมอง หรือ ถ้าจะเศร้าหมองก็ตรงที่ว่าเรายังถึงคุณพระรัตนตรัยไม่เต็มที่ แต่เมื่อไรที่เราถึงคุณของพระรัตนตรัยเต็มหัวใจแล้วก็เรื่องเศร้าหมองไม่มีในใจเรา เพราะว่าทุกถ้อยคำที่พระองค์ทรงตรัส กำจัดสิ่งที่เป็นทุกข์ในใจของเราได้เสมอ ถูกไหมล่ะอาเธอจะเธอลองนึกถึงเธอ ทำอย่างที่ฉันพูดให้ฟังอย่างนี้ ไม่มีทางที่เธอจะไม่รู้ว่าคำสอนพระพุทธเจ้า ทุกเรื่องที่ทรงทรงสอนเราเนี่ยมันปิดกั้นความทุกข์ในใจของเราได้ทุกเรื่องเลย แค่นี้นะลูกเหมาะควรแค่นี้สมบูรณ์ดีแค่นี้ดีแล้วแค่นี้ทำอย่างนี้เราไม่เดือดร้อน ความดีที่เขามี การนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็รักษาใจของเขารอดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากอารมณ์คิดที่ไม่ไม่มีการควบคุมได้ รอดแล้วความคิดปรุงแต่งไม่มาความคิดกังวลใจกับสิ่งที่น่ากลัวก็ไม่เกิดในจิตของเขาถูกไหมล่ะเพราะว่าจิตของเขามีสิ่งที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าคอยเตือนใจของเขาเสมอ ธรรมคือเครื่องระงับ จิตใจของผู้ปฏิบัติ แต่หมายถึงว่าเขานึกถึงพระพุทธเจ้า และลงมือปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆ แต่ที่ส่วนใหญ่ ปฏิบัติกันเขาไม่ได้มีสิ่งนี้เป็น ที่พึ่งของเขาเต็มหัวใจ ถ้าเขาเอ่ยถึงพระพุทธเจ้าเขาปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอนคนเหล่านี้เขาจะมีปัญหาในใจเขาน้อยมาก อย่างเก่งเขามีปัญหาเพียงแค่ว่าเขาไม่เข้าใจในในถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าสอนมากกว่า พระเจ้าตรัสอย่างนี้ผมยังไม่เข้าใจ หลวงพี่ช่วยเมตตาอาจจะอธิบายให้ผมฟังหน่อยเถอะ อย่างนี้สิ อย่างนี้เราน่าเราก็ยินดีที่จะอธิบายให้ฟัง และถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนต้องทรงสอนอะไร แล้วเราก็ลงมือคิดตามนั้น ใจเราก็เริ่มคลายตัวลงไป เราไม่เคยที่จะทำให้ใจห่างพระพุทธเจ้านี่ เราอยู่กับพระพุทธเจ้าทุกวัน อยู่แทบทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกของเราเลย จนเราสามารถที่จะ กระจ่างในธรรมที่พระองค์ทรงสอนแล้วเราก็ไม่มีความกังวลใจว่าธรรม ธรรมใดๆที่เราพึง ทำให้จิตของเรามัน หมดจากความทุกข์เนี่ยเรารู้ว่าข้อธรรมนั้นนั่นคืออะไร มันก็มีอยู่อย่างเดียว ในสังโยชน์ ร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่คนปฏิบัติถ้าเขาไม่นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อไหร่จะถึง ถูกไหมล่ะเมื่อไหร่มันจะถึงมรรคถึงผลไอ้ผลที่คือที่สามารถเวลาไม่ทุกข์ก็ ยังพอทำใจได้ แต่ในระหว่างที่เรายังไม่ทุกข์แต่เราต้องการทำความเข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้าถามสิ ถามพระอริยสาวกของพระพุทธเจ้าท่านที่ท่านตอบได้ เพราะท่านมีความเข้าใจอย่างนี้ไม่สงสัยแล้วนี่ ถูกไหมล่ะถามไปเถอะ เราไม่เข้าใจในในถ้อยคำที่พระองค์ทรงตรัสอย่างนี้คิดยังไงขอรับ ผมควรจะคิดยังไงผมควรเข้าใจมันยังไง ผมไม่เข้าใจความหมายอย่างนี้ ทำไมเวลาคนปฏิบัติจึงเวลา มีความทุกข์จึงไม่สามารถกำจัดมันไปได้ทั้งๆเขาก็ มีพระพุทธเจ้า ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าทำไมทำไม่ได้ แต่พวกเธอเนี่ย คือเพียรพยายามที่จะทำความเข้าใจในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเราก็ลงมือปฏิบัติอยู่ ยามมีทุกข์เราก็รู้สึกว่าเรายังคลายใจได้บ้าง เธอมีทุกข์ในใจเธอเธอก็ไม่พูดอะไรให้ฟังเราก็มาฟัง นี่เราก็มาฟังพระท่านสอนฟังพระท่านเทศน์เดี๋ยวเราก็ทำใจได้ ถูกไหมล่ะ แต่เวลาเธอมีความทุกข์อะไรเธอก็ได้แต่มานั่งสวดมนต์ เธอก็มาไหว้พระมานั่งสวดมนต์มาปฏิบัติมาลงมือฟังในสิ่งที่พระพระท่านสอนอะไร อธิบายอะไรในในสิ่งที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์ให้เราฟัง เราก็จะฟังสิ่งนี้ไป พอฟังไปเราก็ลงมือปฏิบัติลงไปพอลงมือปฏิบัติเรารู้สึกว่าความทุกข์ที่เราสะสมมาก่อนหน้านี้มันก็คลี่คลายออกจากใจของเราไป เธอก็เริ่มมั่นใจว่าพระพุทธเจ้าช่วยเราได้ พระธรรมของพระพุทธเจ้าที่เหล่าสาวกของพระองค์ทรงได้แสดงมาเป็นความจริงที่ช่วยเราพ้นทุกข์ได้ เธอจะมั่นใจในพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งของเธอ ถูกไหมล่ะเธอก็ปฏิบัติของเธออย่างนี้ไอ้เนี้ยเธอทำอย่างนี้ถูก เราต้องมั่นใจว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสิ คนอื่นเขาก็ทุกข์เหมือนกันก็ทุกข์ยิ่งกว่าเธอต้องเยอะแยะไปทำไมเขายังยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเขายังอยู่ได้ ถูกไหมล่ะ เรื่องอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องเกินกำลังของทุกคนไปนี่นา ทุกข์ก็ทุกข์ไปเดี๋ยวมาบ้านสบายใจเราก็ได้ฟังอะไร อย่างน้อยเรา ไม่เข้าใจในธรรมเราก็ยังได้สวดมนต์ไหว้พระยังได้ทำถวายทานได้นั่งสมาธิ ฟังไปฟังมาประเดี๋ยวมันอาจจะชนใจเรานิดหน่อยโอ้ คิดอย่างนี้นี่เองหรือทุกข์เราก็คลายตัวไหม เราก็คลายตัวได้นะ อันนี้แหละคือรัตนะ เป็นที่พึ่งอันยอดเยี่ยม เป็นอย่างนี้ เราไม่ต้องอะไรเลยเขาบอกว่าไม่มีเรื่องที่น่ากลัวถ้าเธอ มีความมั่นคงในพระรัตนตรัยสักอย่าง ทุกข์ที่ไหนจะต้องกลัวทำไม ใช่ไหมล่ะไม่น่ากลัวตรงไหน เราเข้าใจนะทุกคนนะ ไม่รู้จะคุยอะไรให้ฟังหรอก แต่เรื่องอย่างนี้คุยเมื่อไหร่ก็ก็อยากคุยอีก เพราะเป็นเรื่องจำเป็นที่สุดของทุกคนที่ อาศัย พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เราต้องอาศัยจริงๆ ถ้าเราปรารถนาเป็นสาวกของพระองค์นะ เราต้องยึดถือสิ่งนี้เป็นเป็นที่ปฏิบัติของเรา อย่าไปทำตามคนที่เขา คิดว่าเขาดีแล้วเขามีสมาธิดีเขาอ่านธรรมอ่านธรรมอ่านข้อธรรมอ่านรู้ธรรมเยอะแยะมากมายเขาเข้าใจดีปล่อยเขาไปเถอะ ยามทุกข์มันจะรู้สึก ไอ้ยามไม่ทุกข์ก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าเป็นยังไง ทุกข์เมื่อไหร่จะรู้ว่า ไม่ไม่สามารถ เอาไอ้สิ่งที่เขาเพ้อเจ้อเหลวไหล มาเป็นที่อิ่มใจของเขาน่าภูมิใจของเขาจะมาช่วยเขาได้ ไอ้ที่เขามีเนี่ยช่วยอะไรเขาไม่ได้ จะช่วยได้ยังไง เพราะถึงเวลาจริงๆสิ่งนี้ช่วยได้ที่ไหนล่ะ ที่ช่วยได้จริงๆคือการที่เรานึกถึงพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ เราต้องนึกถึงครูบาอาจารย์ เราต้องเพียรพยายามนึกถึงคำสอนของพระครูบาอาจารย์มาปฏิบัติ เราถึงจะช่วยเราได้ หนักมันก็ค่อยๆทุเลา เบามันก็หายเพราะไม่เกินกำลังเราถูกไหมล่ะอันไหนหนักเราก็ไปถามพระท่าน ว่าผมไม่เข้าใจคำสอนอย่างเนี้ยผมอยากจะพ้นจากความทุกข์จะคิดยังไงก็ว่าไป ไม่เกินเรานะอย่างที่เธอถามถามเอาถามก็คือถามอย่างเนี้ย เราถามข้อสงสัยในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรากำลังลงมือปฏิบัติอยู่ต่างหากละ ว่าที่คิดอย่างนี้คิดถูกไหม คิดอย่างนี้แล้วถ้าถ้าเจอเรื่องอย่างนี้หนูจะเอาข้อธรรมใดมาเป็นเครื่องชำระสะสางในใจของลูกเราได้ละ เราก็ว่าไปสิ ถูกไหมล่ะเพราะเราเป็นผู้รู้น้อย เราไม่ใช่รู้ธรรมอย่างกระจ่างอย่างพระอริยสาวกแล้วนี่นา จริงไหมล่ะเรายังต้องศึกษาอยู่แล้วก็ต้องถาม ถามเพราะเราพึ่งพระรัตนตรัยเราก็คือว่านี่แหละคือทาง พ้นทุกข์ของเราแหละเราก็ถามไปถามแล้วเราก็ศึกษาปฏิบัติของเราไป ทำกันอย่างนี้นะทุกคนนะ อย่าลืมว่า เธอต้อง มีพระรัตนพระรัตนตรัยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเธอทุกครั้ง ทำอะไรนึกถึงก่อนว่าพระสอนอย่างนี้ พระเราเป็นคนอย่างนี้ พระเราคิดแบบนี้ เตือนใจเราอย่างนี้เรื่อยๆไปเถอะ แล้วเธอจะดีวันดีคืน การปฏิบัติไม่ต้องไปอะไรมากหรอกทำเท่านี้แหละ เท่านี้เราสามารถอยู่ได้ ทุกอะไรเราก็ยังพอทนมันอยู่ได้ หนักเกินไปเดี๋ยวเราก็เข้าหาพระรัตนตรัยนี่เราก็คลายใจได้ นะ เอาพักผ่อนกันเท่านี้เถอะนะ